ผมสัญญาว่าผมจะไม่พูดเรื่องพี่โจในรายการนี้
<chuckles> แต่เริ่มมาก็พูดแล้วนะพี่รู้ไหมว่าการที่เราพูดว่าจะไม่พูดถึงเขามันคือการพูดถึงเขาในรูปแบบหนึ่ง
เมื่อกี้เนี่ยผมสัญญาต่อหน้าเขาเลยว่าผมเลิ
พี่สัญญาว่าอะไร
กแล้วไ
สมมุติว่าพี่โจวงโก้อยู่ตรงนี้พี่จะพูดกับเขาว่าอะไร
ม่ล้อไม่แซวไม่ลุกล้ำเรื่องส่วนตัวของเขาอีกต่อไป
อืมโอ้ย <laughs> คือแต่ว่าเราก็สนิทกันดีคือจริงๆแล้วอ่ะความสัมพันธ์ของเรา ใน Salmon Podcast เนี่ยมันก็เหมือนเป็นถ้ำถ้ำหนึ่ง
คุณกำลังดูอยู่มันจะเข้าเรื่องยังไง
คือเป็นถ้ำที่ เหมือนแบบเราเป็นเผ่าเดียวกัน เราก็จะอยู่ในถ้ำเดียวกัน
อะไรไงต่อ
แล้ววันนี้เราก็จะมาบุกถ้ำด้วยกันเพราะว่าธีมของเราในวันนี้ครับคือเรื่อง
มันง่ายไปโยศ
เอ้าคืออะ
มัน advance อย่างนี้ได้ไหมวิธี
ยังไง
นำเข้าของคุณ
จากเรื่องพี่โจมาสู่ถ้ำอ่ะพี่จะลากมายังไง
ไม่ล่างไม่ได้เหมือนกัน
<chuckles> นั่นแหละครับเรามาอยู่กันในธีม ที่พูดถึงเรื่องถ้ำเนาะ
ครับ
คือผมอะจำชื่อธีมไม่ได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือในถ้ำหรือว่าปฏิบัติการสักอย่างที่มันเกี่ยวกับถ้ำหรือเปล่าพี่ทันจำได้ไหมว่ามันเกี่ยวกับอะไร
คุ้น เราไม่เคยเล่าเรื่องถ้ำเลย
ไม่เคยเลย
แต่ว่ามันเคยมี mission ป่ะ
มี mission
ช่วยเหลือ
ใช่ใช่ใช่
ที่ยศพูดถึงอันนี้ป่ะเอ้ยหรือมันคือต้องรอดวะ
สักอย่างหนึ่งแต่ว่าเราเคยพูดถึงถ้ำแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ธีมหลักเนาะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีสักธีมหนึ่งที่เรามาพูดถึงเรื่องถ้ำกัน
เราว่าถ้ามันมีเซนส์ของความน่ากลัวอะไรบางอย่างแบบว่าข้างในนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอะเนาะ
ใช่ครับวันนี้พี่ทันเริ่มก่อนนะครับนี่ผมเข้าเรื่องให้ใหม่นะ
ครับ คือ เวลาเราพูดถึงเรื่องการสำรวจถ้ำเนี่ยเราคิดว่าสิ่งหนึ่งมันคือ นอกจากการต่อสู้กับอุปสรรคในการปีนป่ายแล้วอะหรือว่าการเขาเรียกว่าไงนะมันต้องไปมุดถ้ำปะ
ครับ อืม
ลอดถ้ำเนี่ยเราว่า พูดแบบจริงจังมันคือการต่อสู้กับตัวเองอะ
อืม
คือสมมุติถ้าเราไปอยู่ในถ้ำอะมันคือ อยู่กับเขาเรียกว่าอะไรความมืดมิดความกลัวความเงียบซึ่ง จินตนาการเราอะมันจะไปคิดได้ว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ
จริงผมว่าทุกคนน่าจะนึกภาพตามได้นะว่าเวลาเราไปเที่ยวถ้ำกันอ่ะคือมันมืดเว้ยแล้วมันก็จะเต็มไปด้วยเสียงก้องมีสัตว์ประหลาดมากมายมี
ใช่ ใช่
อันตรายอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเวลาเราเข้าไปในถ้ำแล้วว่ามันเหมือนแบบสภาพแวดล้อมมันทำให้เราต้องสงบเงียบ
อา
ไปโดยปริยายเนาะ
ครับ
คือเรื่องนี้ครับมันก็เป็นประมาณนั้นแหละครับคือว่า
อือฮึ
เล่าก่อนว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่มาจาก online journal หรือว่าสมุดบันทึก
อืม
เหมือนเมื่อก่อนเขียน MySpace อะ
อ๋อโอเค
แต่มันคือ online journal ในเว็บไซต์เนาะ
ครับ
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในยุคที่เขาเรียกว่าเป็น early internet ยศคือช่วงประมาณปี
อือฮึ
2000
อืม
อะไรเงี้ยครับ เป็นเรื่องราวของชายชาวสหรัฐคนหนึ่งเรียกว่าคุณเท็ด
ครับ
เรียกว่าเท็ดแล้วกันนะ เท็ดเนี่ยเขาเขียนบันทึกนี้ลงในเว็บไซต์ชื่อว่า Angelfire ครับ ทุกวันนี้ยังอ่านเข้าไปอยู่ได้นะเราก็เพิ่งเข้าไปอ่านดูเมื่อเช้าอะไรเงี้ย
อา อะฮะ
คุณเท็ดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบสำรวจถ้ำเป็นปกติอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเขามักจะไปสำรวจถ้ำกับเพื่อนเขามีเพื่อนสนิทชื่อว่าบีน่าจะเป็นชื่อย่อแหละเดี๋ยวเรียกว่าบีเลยกัน
อืม เออ <chuckles> เหมือนคนไทยเลย
ซึ่ง เขาก็ไปเที่ยวมาหลายที่เว้ยแล้วก็พอพักอยู่พักนึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันถ้ามันเรียกร้องเราอ่ะ
อือฮึ
เรากับบีแบบไปสำรวจถ้ำใหม่ๆกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ โดยถ้ำที่พวกเขาเล็งไว้ล่าสุดเนี่ยมันอยู่ในเมืองชื่อว่าอเมริกันฟอร์กในรัฐยูทาห์ครับ
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้บอกชื่อมันนะเขาบอกว่าไม่อยากบอกให้ใครตามไปอะไรเงี้ยแต่ได้รวมๆว่าเขาเรียกถ้ำนี้ว่าเป็น Mystery Cave คือถ้ำที่ปริศนาคือคิดเอาเองแหละ
อืม อือฮึ
ความว่า Mystery ในความหมายของเท็ดเรารู้สึกว่ามันหมายความว่าถ้ำที่ยังมีคนไปสำรวจไม่เยอะมากอาจจะมีคนรู้จักบ้างแล้วแต่ยังไม่มีใครรู้ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรกันแน่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็น passion อย่างหนึ่งของพวกนักสำรวจถ้ำเลยเนาะเราว่า พวกเขาก็เดินทางไปถ้ำแห่งหนึ่งช่วงประมาณเดือนธันวาคมปี 2000 ครับ
อืม
โดยถ้ำที่พวกเขาจะไปอยู่ในยศมันคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ไกลจากถนนหลวงเส้นทางหลวงเลยเว้ย
ครับ
แค่มาเดินออกมานิดหน่อยแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีถนนอยู่ใกล้ๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยเนาะ ความสำคัญของถ้ำนี้คือว่า เราไม่สามารถเดินตรงไปถ้ำได้โดยตรงเว้ยแต่ต้องลงไปข้างล่างก่อน
อะฮะต้องมุดไปใต้ดินก่อน
หมายถึงว่าพื้นดิ นมันแตกออกมาแล้วคุณต้องเขาเรียกว่าต้องโหนตัวเองลงไปนิดหน่อย
อา อ๋อ
แล้วค่อยเข้าไปด้าน ในแนวระนาบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เข้าไปเนี่ยเขาต้องแบบใช้เชือกรัดตัวเองกับต้นไม้ข้างบนเพื่อลงไปอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พอไปถึงไอ้ถ้ำแห่งนี้แล้วนะครับเท็ดแล้วก็บีเนี่ยก็สำรวจถ้ำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเดินไปดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง พอเดินไปพักหนึ่งยศเขาพบว่าเฮ้ยตรงกำแพงถ้ำเนี่ยมันมีรูอยู่เล็กๆรูนึง
อืม
แล้ว ความน่าสนใจคือว่ามันมีลมออกมา
อา
ลมแบบเหมือนมีคนเป่าปากออกมาจากรูนี้ตลอดเวลา
อะฮะ
ซึ่งไอการที่มีลมออกมามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าข้างในเนี่ยมันต้องมีอากาศอยู่
เข้าใจ
แปลว่าข้างในมันต้องโปร่งมันต้องโล่งเนอะป่ะมันถึงมีลมออกมาได้อะ
อือฮึ แล้วมันก็มีแบบว่าความกดอากาศที่มันต่างกันมันก็เลยดันออกมา
ใช่ใช่ แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในอยู่ข้างหลังไอ้รูนี้แน่ๆเว้ย
ครับ
ซึ่งเท็ดกับบีก็สมโอเคงั้นเราปักหลักตรงนี้แหละเดี๋ยวเราสำรวจกันว่าเราจะทำยังไงได้บ้างที่จะเข้าไปอยู่ข้างหลังไอ้รูนี้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้คือรูปของรูนี้เว้ยรูนี่มันมีขนาดประมาณนี้ เหมือนถุงมืออะ
อา
เล็กประมาณแบบกำมือเราอะ
รูไม่ใหญ่มาก
คือเขาเอาถุงมือไปเทียบว่าไซส์มันประมาณนี้
ลองนึกภาพว่ามันเป็นผนังถ้ำเลยเหรอมันมีรูรูหนึ่งที่ ขนาดน่าจะเท่าฝ่ามืออย่างที่พี่ทันว่า
กำมือเรากำปั้นน่ะ
เออแล้วมันก็มีลมพ่นออกมาตลอดเวลา
ใช่ ซึ่งเทนแล้วก็บีก็นั่งปรึกษากันว่าเฮ้ยเอาไงดีวะทำยังไงเพื่อให้ได้ไปข้างหลังไอ้นี้ให้ได้คือแบบไอ้การที่มันมีลมออกมามันยั่วใจมากอะ
เออ ผมว่าอันนี้คือ passion นักสำรวจถ้ำนะที่เขาแบบว่ากูไม่ยอมหรอกว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนั้นนะ
ใช่ กูไม่ยอม คือก่อนหน้านี้ครับเทนแล้วก็บีเขาไปสำรวจในห้องอื่นๆในถ้ำมาแล้ว
ครับ
พบว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ไอ้รูเนี่ยมันแบบมันเซ็กซี่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็พยายามเคาะดูบริบทแวดล้อมเนาะแล้วก็ได้ข้อสันนิษฐานว่า ถึงแม้ว่าตรงรูเนี่ยที่เป็นปลายทางเนี่ยมันจะเล็กแต่เขาใช้เหมือนใช้ไฟฉายส่องเข้าไปแล้วคิดว่าไอ้ทางเดินที่เป็น passage ตรงกลางของรูเนี่ย
อืม
มันน่าจะกว้างนิดหน่อยแล้วปลายทางมันเปิดกว้างอันนี้คือเขาวาดรูปเป็นแบบนี้เว้ยนี่คือคนใช่ไหม
อือฮึ
แล้วตรงกลางมันจะแคบๆข้างหลังเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่บีเขาวาดไว้ครับ เขาตั้งชื่อห้องทำงานว่าฟลอยด์ทูมครับ
อือฮึ
ฟลอยด์เนี่ยเขาใช้คำมาจากชื่อของคุณฟลอยด์คอลลิน
อือฮึ
ฟลอยด์คอลลินเนี่ยเป็นนักสำรวจถ้ำที่เสียชีวิตในระหว่างการพยายามแทรกตัวเข้าไปในไอ้ passage แคบๆแบบนี้เหมือนกันแหละครับก็ตั้งชื่อไว้ตามชื่อคุณฟลอยด์เนาะ
ครับ
อย่างไรก็ดียศในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังวางแผนว่าทำไงดีวะอยากเข้าไปมากๆเลย
อืม
อยู่ดีๆเว้ยเขาได้เสียงแปลกๆออกมาจากไอ้รูเนี่ย คือมันไม่ใช่เสียงลมเนี่ยมันเหมือนแบบเสียงอะไรบางอย่างที่มันคำรามออกมา เหมือนเสียงสัตว์คำรามออกมาผ่านรูนี้
ฮะ จากเดิมที่ทันบอกว่าเหมือนมีคนเป่าเป่าลมนะตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นเสียงขู่คำรามของสัตว์
ตอนนี้ไม่เสียงสัตว์แล้ว คือเขาไม่สามารถนิยามได้ชัดว่าไอเสียงนี้มันคือเสียงอะไรอ่ะแต่ว่ามันเหมือนเสียงคำรามบางคนก็บอกว่า
อืมอืม
มันเหมือนเสียงแบบ เสียงเครื่องจักรทำงานอ่ะ
อืม
มันก็ไม่รู้เสียงอะไรยิ่งทำให้เฮ้ยมันเร้าอารมณ์ว่าไอ้เชี่ยกูต้องไปให้ได้ว่ามันมีอะไรอยู่ในข้างหลังรูนี่ใช่ไหมครับ ยิ่งไปกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยพวกเขาก็คิดวางแผนโอเคงั้นเดี๋ยว คราวหน้าเรากลับมาเนี่ยเราเอาอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะเราจะมีที่ขุดนู่นนี่นั่นเพื่อมาเคาะรูนี้ขยายรูนี้คือเราไม่แน่ใจไว้ว่าในกฎของถ้ำแห่งนั้นน่ะมันมีกฎหรือเปล่าว่าห้ามหรือไม่ห้ามในการ ทำอะไรก่อสร้างในการขุดต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสองคนที่ทำเว้ย
อืม
คือเขากลับมาอีกรอบนึงครับก็กลับมาพร้อมกับพวกสว่านไฟฟ้าแท่งเหล็กค้อนใหญ่ๆ เพื่อขุดผนังนี้อย่างจริงจังอ่ะค่อยๆเลาะขอบรูให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม
ในระหว่างเนี้ยเท็ดก็บอกว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังทำอยู่ มันยังมีเสียงแปลกๆโผล่ออกมาเรื่อยๆนะสลับกับลมอ่ะมีทั้งลมเป็นทั้งเสียงอ่ะ
อืม
หลังจากทั้งสองคนใช้เวลาขุดกันไปประมาณสัก2 วีคครับ
ครับ
เท็ดก็เล่าในบันทึกเขาว่า เฮ้ยตอนเนี้ยเริ่มสงสัยขึ้นมาจริงๆแล้วว่าหรือเราไม่จำเป็นต้องขุดให้มันกว้างพอในการมุดลงไปนะ
อืม
แต่แค่ พอสำหรับที่เราจะคลานเข้าไปก็พออ่ะ
แค่แบบว่าชะโงกเข้าไปดูนิดหน่อยอะ
ไม่งั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากในการขุดเพราะมันยากใช่ไหมครับ
อืม ครับอันนี้ผ่านมา2วีกแล้ว
คือมันไม่คืบหน้าเท่าไหร่เนี่ยเท็ดก็เลยคุยกับบีว่าโอเคเราทำแบบนี้กัน
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่าเท็ดจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เข้าไปในรูนี้ได้เพราะบีตัวใหญ่กว่าเยอะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับเขาก็ค่อยๆเอาค้อนมาทุบเอาสว่านมันมาเจาะมันให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ส่วนเรื่องเสียงปริศนาเนี่ยพวกเขาก็ยังได้ยินอยู่เรื่อยๆเลยเว้ยเหมือนเป็น intro ระหว่างทางในการทำงานอะไรเงี้ย
อืมอืม
โดยบีก็ไปคุยกับเพื่อนๆข้างนอกบีบอกเอ้ยเนี่ยเราเทสเนี่ยไปทำสิ่งนี้มามันได้ยินเสียงว่าเพื่อนๆที่เป็นนักปีนเขาด้วยกันเขาก็มีข้อสันนิษฐานว่า เฮ้ยหรือว่ามันเป็นเสียงของน้ำตกภายในนะ
อืม
คือบางคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ว่าไปเดินถ้ำแล้วมันมีเสียงมาแบบนี้พอเดินไปอ๋อมันคือเสียงน้ำตกเหมือนน้ำมันลงบนหินนะแล้วมันมีเสียงกระแทกขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นไปได้เนาะ พวกเขาก็ขุดไปเรื่อยๆว่ากลับมาอีกครั้งนึงในวันที่10กุมภาพันธ์ครับนอกจากอุปกรณ์การขุดถ้ำที่ทั้งสองคนเตรียมมาแล้วเนี่ยพวกเขายังได้วางแผนฉุกเฉินต่างๆเพิ่มเติมด้วยเช่น
อืม
เขาจะมีแท่งไฟที่หักแล้วมันจะมีไฟเคยเห็นป่ะ
อ๋อ อาๆๆเป็นแบบว่า fluorescent บางอย่าง
ใช่ป่ะที่มันหักแล้วมันจะมีไฟเขาก็วางไว้ตามทางเผื่อว่าไอ้ไฟฉายหรือว่าหลอดไฟที่เขาติดมาเนี่ยมันพังเขาจะได้กลับบ้านได้
อืม ครับ
มันจะได้ไม่หลงทางเนาะ หรือว่าทุกครั้งที่เขาลงมาเขาจะผูกเชือกตัวเองกับต้นไม้ข้างบนแล้วก็ค่อยๆเดินมาเผื่อว่าไม่มีไฟแล้วจริงๆมันจะได้คำเชือกกลับมาได้เนาะ
อืม ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเอาหมามาด้วยตัวนึง หมาชื่อว่าวิบ วิบเนี่ยเป็นเพื่อนคู่ใจคือตัวนี้น่ารัก
<laughs> น้อง
คือเขาเอามาเพื่อว่าเฮ้ยวิบเนี่ยอาจจะช่วยแบบเดินทางไปในจุดที่แบบเขาไปไม่ได้
อืม
หรือได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วช่วยเหลือว่าเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็มีความแปลกๆเกิดขึ้นกับวิบด้วยเว้ยคือว่า
ครับ
ครั้งแรกที่วิบมาที่แห่งเนี้ย ตอนแรกที่มันเดินเข้ามาในถ้ำอ่ะมันตื่นเต้นมากเลยมันสนุกมากมันวิ่งนู่นวิ่งนี่เนาะ
อืม อืม
แต่พอมาถึงตรงรูนั้นน่ะ วิบมันแบบต้องไปหลบหลังทั้งสองคนเว้ย
อือฮึ
ไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในเดินเข้าไปใกล้ๆในรูเลย
อืม
แล้วก็ขนลุกอ่ะ
อา
หมาขนลุกอ่ะหมาขนตั้งอ่ะยกเคยเห็นเวลาหมาขนตั้งเวลามันกลัวฝนอ่ะ
ๆมันจะตัวสั่น
มันจะตัวสั่นใช่
หัวใจเต้นเร็วแล้วก็แบบว่าตัวลุกลี้ลุกลนไปหมดอะ
ใช่คือจะตัวสั่นขนตั้งแล้วก็ไปหลบอยู่ข้างหลังทั้งสองคนเว้ย
หูมันจะลู่ <chuckles>
แล้วก็บีอ่ะบอกว่าหมาตัวเนี้ยมันจ้องมองที่รูนั้นตลอดเวลาเหมือนมันรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในรูนั้นเว้ย
อืม คือแสดงว่า หมาเนี่ยมันไม่ได้มีแบบความคิดซับซ้อนนะคือมันก็จะรู้สึกว่าสัญชาตญาณมันบอกว่าข้างหลังเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันต้องกลัว
หรือว่ามันสัมผัสคลื่นอะไรบางอย่างได้เพื่อห
ที่เราไม่รู้ใช่เปล่า
มามันเซนซิทีฟต่อคลื่นที่เราไม่รู้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมๆ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่หมามันนั่งแอบอยู่ข้างหลังทั้งบีและเท็ดแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอีกแล้วคือว่า เฮ้ย เขาได้เสียงแล้วอ่ะ สองครั้งแรกเนี่ยเป็นเสียงของคล้ายสัตว์ป่าเครื่องจักรน้ำตกคราวเนี้ย
ครับ
เท็ดบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนก้อนหินน่ะ
อืม
มันเคลื่อนที่เข้าหากันน่ะ เหมือนมันคอลแลปเข้าหากันน่ะเหมือนมีคนโยนก้อนหินไปบนผนัง
อืม
แล้วได้ยินเสียงก้อนหินมันกระทบลงมา ซึ่งก็แปลกใจอีกว่าเฮ้ย มันอะไรกันแน่วะข้างหลังเนี่ยมันมีเสียงอะไรมากมายเหลือเกินอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
พอเวลาผ่านไปยศไอการขุดเจาะเนี่ยมันก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับจากรูเล็กๆที่กำปั้นเนี่ย พวกเขาก็ขยายมาในเรื่อยๆนะจนสามารถเอาหัวมุดเข้าไปได้จนตอนนี้เนี่ยเอาทั้งตัวเข้าไปได้แล้ว
อืม
แต่วิธีการเข้าไปเนี่ยคือแบบไปได้แค่แบบ ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นงูอ่ะ
อ๋อ
ทำตัวรีบๆอ่ะอันนี้คือรูปเท็จที่บีถ่ายไว้คือจะเข้าไปแบบเนี้ย
โอ้โฮ
คือแบบมันรีบมากอ่ะ
คืออันนี้คือ trigger warning คนกลัวที่แคบเลยนะ
ใช่คนที่แค่ผู้ฟังไม่ได้น่ากลัวมาก
เออๆๆ
คือพอเท็จเข้าไปแล้วครับอันนี้คือหน้าเท็จเราเลยไม่ดูอันนี้คือหน้าเท็จก็มันมากมันมากกับมันเลย
คือเขากล้ามากเลยนะเพราะว่ามันดูแบบว่าเสี่ยงชีวิตเหมือนกันนะครับ
วิธีการที่เขาเข้าไปครับยศคืออธิบายง่ายคือต้องทำตัวเป็นงูคือเขาจะต้องเอามือแนบลำตัว
อา
แล้วเขาใช้อกอ่ะขยับตัวเองไปข้างหน้าเรื่อยๆว่าพอพื้นที่มันไม่พอ
อ๋อ เขาต้องเอาน้ำมันราดตัวเองเปล่าให้มันดูลื่นๆอะ
ก็น่ากลัว
อืม
อันเนี้ยเราใช้โคดจากคุณเท็จเลยนะเขาเล่ามาในเว็บไซต์ว่าพูดถึงเวลาที่เขาต้องเข้าไปข้างในว่า คุณลองจินตนาการว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับผมนะ
อืม
ต้องนอนคว่ำตัวอยู่บนพื้น แขนซ้ายของคุณเนี่ยยื่นออกไปเหนือศีรษะส่วนแขนขวาเนี่ยแนบข้างลำตัว
อืม
โดยมีพื้นที่ให้ขยับเพียงแค่ไม่กี่นิ้ว แขนและมือของคุณเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดจากการคลาน
อือฮึ
และดึงตัวเองไปบนก้อนหินที่แตกหัก ร่างกายของคุณเนี่ยกำลังทับอยู่บนก้อนหินคอของคุณเมื่อยล้าจนเกินกว่าจะยกหัวขึ้นไปบนเหนือพื้นหินได้
อืม
เมื่อคุณเริ่มเคลื่อนไหวครั้งหนึ่งคุณต้องใช้ปลายเท้าตัวเองดันไปข้างหน้า ถูร่างกายไปกับพื้นหินหลังจากเคลื่อนตัวได้ไม่กี่นิ้วคุณก็จะหายใจหอบและต้องหยุดพัก
อืม
มันคือสิ่งเนี้ย มันอยู่ประมาณ10ฟุตอ่ะ
อือฮึ
ก็ประมาณเท่าไหร่นะ10ฟุตก็ประมาณ
3-4 เมตรอะไรเงี้ย
3-4 เมตรอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยาวสำหรับการทำแบบนั้นเว้ย
อืม
สุดท้ายแล้วครับเท็ดก็สามารถข้ามมาอีกฝั่งนึงได้สำเร็จเว้ยคือไหลออกมาอะไรเงี้ย เขาเจอว่าเฮ้ยมันเป็นแบบที่เขาคิดไว้เลยอ่ะ
อืม
มันเป็นห้องแบบใหญ่ๆแล้วก็มีผนัง
ครับ
แล้วก็มีหินที่สวยเนาะมันก็มีคริสตัลที่เขาเจออะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาสำรวจเข้าไปเรื่อยๆไปเขาบอกกับบีว่าโอเคเราทักกันแบบนี้ เราจะส่งเสียงคุยกันเรื่อยๆ
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงเราอ่ะ1 ชั่วโมงเนี่ยเอ้ยรีบไปขโมยเลยตามหาความช่วยเหลือมาอะไรเงี้ยเผื่อมีเหตุสุดวิสัยเนาะ
อืม
เท็ดก็เดินเข้าไปในถ้ำเมื่ออย่างที่เราบอกมันก็ดูสวยดีอลังการนี่เขาตื่นเต้นมากๆครับพอเดินไปสักพักหนึ่งเขาเจอว่าเขาไปอยู่ในห้องห้องหนึ่ง
อา
เรียกว่าห้องแล้วกันนะมันแบบในถ้ำเนาะ สิ่งที่เขาสะดุดตามากๆคือว่าตรงกลางห้องนั้นน่ะมันมีก้อนหินขนาดใหญ่กลมๆอ่ะ ตั้งอยู่เว้ย
อืม
แบบผิดที่ผิดทางอ่ะอยากให้คิดถึงก้อนหินแบบที่เราดูในดาบพิฆาตอสูรน่ะ
อา
ที่ทันจิโร่ต้องไปฟันน่ะ
ที่ท่านต้องไปฝึก
<laughs> มันคือก้อนหินกลมแบบนั้นน่ะ
ครับ
ตั้งวางอยู่ตรงกลางห้องเว้ย
อือฮึ
คือที่ทางมันแบบมันแปลกมากว่า คือก้อนหินก้อนอื่นน่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้และมันไม่อยู่ตรงกลางแบบนี้อ่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่ามันมีใครตั้งใจเอามาวางไว้หรือเปล่า
มันดูเป็น man made มากๆเนาะแบบใครสักคนเอามาวางมันไม่ใช่มันดูผิดวิสัยของธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งคุณเท็ดก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องความลึกลับน่ากลัวนะแค่สงสัยแบบโอเคมันคงเป็นธรรมชาติแหละเขาเดินต่อไปเว้ยแล้วสักพักก็รู้สึกว่าโอเคมันเวลาจะหมดแล้วเพราะนั้นกับบีไว้ว่าห้ามเกินเวลานี้
เพราะว่าอะไรครับแบบมัน
แบตจะหมด
อันตรายอ๋อโอเค
แบตจะหมดแล้วก็ไฟจะหมดอะไรเงี้ยครับพอเดินออกมาปุ๊บ เขาเพิ่งสังเกตว่าไอ้ทางเดินที่ผ่านมารอบแรกเขาไม่ได้เห็นมันแต่ว่าเดินกลับไปอ่ะเขาบอกว่าขวามือเขาอ่ะ เห็นว่ามันมีภาพแกะสลักอยู่บนผนังเว้ย
อืม อืม
แล้วเป็นภาพที่มันเหมือนมีก้างไม้ก้างปลาคนน่ะยืนอยู่
อา
2-3 คนใช่ไหมแล้วกำลังบูชาอะไรบางอย่างอยู่
อา
เป็นสัญลักษณ์เว้ย นี่คือรูปที่แบบคนบูชามันคืออย่างเนี้ยถูกขีดอยู่ในผนังเว้ย
อ้อ ครับ
ซึ่งเท็ดรู้สึกตื่นเต้นมากสำหรับเขาคือเฮ้ยนี่มันคือการค้นพบครั้งใหญ่มากๆเลยนะ
อืม
มันเกินกว่าแค่การสำรวจถ้ำแต่เจออ่ะมันเจอทั้งแบบอารยธรรมใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ พอเขาออกไปเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาบอกว่าความรู้สึกแรกที่เขาเห็นไอ้สัญลักษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันเหมือน Blair Witch Project เลยว่ะ แบบไอ้พวก
อาๆๆ Found footage ใด
เหมือนแบบสัญลักษณ์ของพิธีกรรมอะไรบางอย่างการพบอะไรแปลกๆในที่ที่เขาไม่คุ้นชินอะไรเงี้ยครับ
ๆครับ
หลังจากที่เขาลอดช่องแคบกลับมาหาบีได้เขาว่าแบบเล่าให้บีฟังแบบตื่นเต้นมากๆนะว่าเฮ้ยไปเจอนู่นเจอนั่นมา ทั้งสองคนก็ตื่นเต้นมากนะบอกโอเคกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปเก็บของก่อนแล้วก็สักพักนึงเขากลับมาใหม่อีกสัก
อืม
2-3 วันแบบไปเตรียมของมาอะไรมาเนี่ยครับ เขากลับมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเขาเนี่ยมีเพื่อนด้วย ชื่อว่าโจชื่อมันง่ายมากนะเท็ดโจบีอะไรเงี้ย โจเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่เป็นนักสำรวจถ้ำเหมือนกันคือบีไปชวนมา
อืม
เท็ดบอกว่าไม่ได้เล่าให้โจฟังเลยว่าในถ้ำนั้นน่ะเพราะเขาเจออะไรแปลกๆคือไม่ได้เล่าเรื่องเสียงไม่ได้เล่าเรื่องไอ้ก้อนหินไม่ได้เล่าเรื่องไอ้ภาพแกะสลักอะไรเลยคือกลัวโจจะกลัว
อืม
ก็เลยไม่เล่าให้ฟัง ซึ่งวันนั้นนะครับตอนแรกเนี่ยเท็ดตั้งใจว่าเขาจะเข้าไปภายในถ้ำนั้นนะ2คนกับโจใช่ไหมแต่บังเอิญว่ามันมีอุบัติเหตุทำให้เท็ดเนี่ยหัวในบาดเจ็บ
อืม อา
เลยรอดไปไม่ได้เป็นโจคนเดียวที่เข้าไปคนเดียวเว้ย
ครับ
อันนี้เป็น POV ของเท็ดและบีนะเขาบอกว่าพอโจเข้าไปสักพักนึงแล้วเนี่ย พวกเขาตะโกนเรียกโจอ่ะโจก็ไม่ตอบไปจนเขากังวลใจจนแบบเฮ้ยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเท็ดเข้าไปเองยอมบาดเจ็บสุดท้ายโจกลับมาครับ
อืม
แต่โจอ่ะมุดรูนั้นกลับมาแล้วกลับมาหาพวกเขาด้วยสีหน้าที่แบบหน้าซีด
เออ
เหมือนไปเจออะไรที่น่ากลัวมาแล้วก็ไม่พูดไม่จาเว้ย
ครับ
บีถามว่าเฮ้ยโจเป็นอะไรโจตอบว่าไม่เป็นอะไรถามว่าคุณโอเคไหมไม่โอเค
อืม
พูดแค่นั้น
อืม
แล้วบอกเฮ้ยกลับบ้านกันเถอะ พูดแค่นั้นเลยเว้ยไม่คุยอะไรกันอีกเลยเว้ยแล้วก็เก็บของแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้าน ระหว่างทางพยายามคุย โจก็ไม่ตอบเลยว่าเจออะไรมากลับบ้านไปก็ไม่ตอบว่าเจออะไรมาไม่พูดอะไรเลยเหมือนแบบมันช็อกข้างในอะไรเงี้ยซึ่งสองคนก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่โจเจอมันคืออะไรภายในถ้ำเนาะ
อืม อืม
เวลาผ่านไปครับแยกย้ายกันไปถึงเมษายนปี 2001 เท็ดและบีที่แบบยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยไอ้โจไปเจออะไรมาในถ้ำอ่ะ
เออวันนั้นที่หน้าซีดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
โอเคงั้นเรากลับไปใหม่
อา
กับสองคนเขาเนี่ยอุปกรณ์ครบเลยครับมีกล้องวิดีโอมีกล้องถ่ายรูปมีแท่งไฟ มีสายโทรศัพท์คือข้อมูลที่เราอ่านมาคือเขามีสายโทรศัพท์ที่คุยกันสองคนได้อะ
อือฮึ
ที่แบบเป็นอนาล็อกอะ
เออเหมือนเป็นแบบ ที่มันเป็นปลายสายแบบเนี้ยเชื่อมสายคุยกัน
แบบนั้นนะบอกว่าที่ใช้คุยกันเองภายในนั้นได้เลยครับ
ที่เด็กๆเล่นกัน
เท็ดก็กลับเข้าไปในรูเดิมไหมมุดเข้าไปแล้วก็เดินตามไปพอเขาเจอโอเคไอ้ภาพ ฝาผนังเนี่ยยังอยู่ไอ้ก้อนหินแปลกๆยังอยู่ เพราะฉะนั้นหลังจากเนี่ยจะเป็นสิ่งใหม่แล้วคือต้องไป explore ในดินแดนใหม่ที่เขายังไม่เคยเดินเข้าไปเนาะ
อืม
พอเท็ดเดินเข้าไปลึกๆเข้าไปเรื่อยๆยศ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเส้นทางมันยากขึ้นกว่าเดิมอะสิ่งที่เปลี่ยนไปคือว่าบนพื้นอะมันกลายเป็นพวก broken rock อะหมายถึงว่า
อือฮึ
ก้อนหินนี่มันแบบแหลมๆเล็กๆเห็นปะ
ครับเป็น pebbles เป็นแบบคล้ายๆก้อนกรวดก้อนหินเล็ก
แล้ว ใช่ ที่ทำให้การเดินมันเจ็บมากๆเว้ย
ๆอา
คือมันทะลุขึ้นมาบนเท้าแล้วมันเจ็บอะ
โอ้โฮครับ
แต่ว่าเท็ดก็ไม่ยอมแพ้ก็เดินไปเรื่อยๆอะไรครับ
อืม
พอเท็ดเดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วเขาบอกว่า เขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นแบบไม่มีสาเหตุว่ะ
อืม
อยู่ดีๆยศเขาก็ได้ยินเสียงที่มันดังออกมาจากข้างหลังเขาเว้ย
อืม
ไม่ใช่ข้างหน้านะจากข้างหลังเขาจากทางที่เขาเพิ่งเดินผ่านมา มันเป็นเสียงเหมือนกับคนเอาก้อนหินน่ะมาตีกันน่ะ
อือฮึ
นึกภาพออกปะ ก้อนหินเล็กๆมาตีกันน่ะข้างหลังเขาอ่ะ
เออ
ซึ่งเขาหันกลับไปก็ไม่เห็นอะไรเห็นแต่ความมืดเว้ยแต่จะเดินต่อไปเขาก็กลัวจะเดินกลับไปก็กลัวอีก
อืม
ตอนเนี้ยสติเริ่มแตกแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าพอได้ยินเสียงก้อนหินมันตีกันน่ะ สติเขาแตกไปเลยเว้ยเขาทำอะไรไม่ถูกทำให้แบบวิ่งแล้วลนลาแล้วก็หัวไปชนกับ พื้นผนังอะไรเงี้ยทำให้บาดเจ็บยิ่งบาดเจ็บไปอีกทำให้ตอนเนี้ยทั้งกลัวทั้งเจ็บทั้งทำอะไรไม่ถูก มองไปรอบข้างก็เจอแต่ความมืดเนาะ เท็ดที่อยู่ในภาวะแบบแพนิคสุดๆเลยครับพยายามเดินกลับหาบี ทั้งที่รู้ว่าไอ้ระหว่างทางอ่ะอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันเคาะหินอยู่ก็ได้อ่ะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวปริศนา
ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรเว้ย พอเขาเดินกลับไปถึงห้องที่มันเคยมีไอ้ก้อนหินใหญ่ๆวางอยู่ยศเขาตกใจมากเพราะว่า
ครับ
ก้อนหินน่ะมันไม่ได้อยู่ที่เดิม
เออ
เขาจำได้แม่นเพราะว่าเขาเอาไอ้แท่งไฟที่เขาหักอ่ะวางไว้ที่ก้อนหินก้อนนั้น
อือฮึ
แต่ตอนเนี้ยก้อนหินแท่งไฟอ่ะมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วภายในมันไม่มีลมอะไรที่จะทำให้ก้อนหินมันปลิวหรือว่าแท่งไฟมันปลิวได้เลยอ่ะ
ซึ่งก้อนหินมันก้อนใหญ่มากเนาะมันไม่มีทางที่มันจะเคลื่อนที่ด้วยลมบางๆนั่นอยู่แล้วอะ
ใช่หรือแม้แต่แท่งไฟที่มันก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างหนักอ่ะ
เออ
มันคงไม่ได้ถูกปลิวง่ายด้วยลมอ่ะยศ ซึ่งที่จะทำให้เท็ดเริ่มแบบไอ้เชี่ยสติแตกมากกว่าเดิมแล้วอ่ะ
อืม
ทำไงดีเขาก็ฝืนใจเดินกลับไป ที่รูเดิมเว้ย เขาบอกว่าในระหว่างที่เขาเดินกลับมาเขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง รู้สึกได้ว่าตามเขามาตลอดเวลา มันมีทั้งเสียงมันมีทั้งความรู้สึกว่าถูกจับจ้องจากข้างหลังอ่ะ
อืม
แต่เขาไม่กล้าหันกลับไปมองใช่ไหมครับ พอออกไปได้ลอดรูออกไปแล้วก็บอกหาบี สิ่งที่เขาบอกกับบีสิ่งแรกคือบี ออกไปเลยไม่ต้องรอเขา
อืม
มันมีอะไรบางอย่างตามเรามา บีก็รีบออกไปเท็ดก็ตามไปใช่ไหมครับ ที่เราบอกไปว่าถ้ำแห่งเนี้ยเวลาขึ้นหรือลงอ่ะมันต้องผ่านมันต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมยศแล้วมันผูกเชือกเอาไว้
อืม
ทั้งสองคนก็ขึ้นไปได้สำเร็จเว้ยคือบีเนี่ยขึ้นไปก่อนด้วยเชือกได้แต่เท็ดเนี่ยลนลานมาก
อืม
จนต้องใช้มืออ่ะปีนขึ้นเองไม่ได้ใช้เชือก แล้วเขาบอกว่าในระหว่างที่เขาออกมาแล้วหันกลับไปดูที่เชือกอ่ะ
อืม
เชือกมันตึงเว้ย
อือฮึ
เชือกมันตึงเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างจากในถ้ำอ่ะดึงเชือกเข้าไปข้างในอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่รู้มันคืออะไรเว้ยสุดท้ายเขาก็รีบวิ่งแล้วก็ขึ้นรถแล้วกลับบ้านกัน เหมือนจะจบแล้วเนาะสุดท้ายแล้วเขากลับมาคุยกันว่า เฮ้ยเราเจออะไรกันวะ
เออ
เท็ดก็ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยสิ่งที่น่ากลัวคือสิ่งที่เขามองไม่เห็นน่ะ
เขาได้ยินแต่เสียง
แล้วก็เข้าใจว่าหินมันเคลื่อนย้ายที่ตัวเองไปได้ไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ส่วนบีนี่เห็นอะไรไหมหรือว่าไม่รู้สึก
ไม่เห็นว่าบีอ่ะมีหน้าที่เป็น support อยู่ข้างหลังแต่ไม่ได้เห็นอะไรมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นกันน่ะหรือว่าสัมผัสกันมันเป็นสิ่งเดียวกับที่โจ
ใช่
เจอหรือเปล่านะ
เรื่องมันโลอย่างนี้เว้ยคือว่า ในตอนจบความบันทึกของเท็ดนะครับเขาบอกว่าเวลาผ่านมาพักหนึ่งมั้งเขาก็ไปเจอโจอีกครั้งโดยบังเอิญ
ครับ
คุยกันสักพักแล้วทั้งสองคนอ่ะเหมือนเส้นตรงกันว่าเจอเหมือนกันใช่ไหม
อืม
สุดท้ายแล้วในบันทึกสุดท้ายของเท็ดนะครับเขาเขียนว่า พวกเขาคือเท็ดโจและบีตัดสินใจว่าจะกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
จบแค่นี้
อ่าฮะ อ่าล่าสุดปีแล้ว2001
จบแค่นี้ 2001
สองนี่2025
24 ปี
ก็คือหายไปเลย
ไม่รู้ว่าเป็นไงเขาไม่กลับมาเขียนต่อ
มีหลาย choice มาก ก็คือไม่เจออะไร
อ่า
แล้วก็แบบเออก็ปล่อยๆไปไม่ได้มีอะไรที่มันต้องอัปเดตมากกว่านี้
อืม
กับอีกแบบหนึ่งคือ เจอ แล้วไม่มีโอกาสกลับมาได้เขียนอีกแล้ว
กลับมาไม่ได้แล้ว
เออ
อีกอย่างหนึ่งคือหรือว่าเรื่องโกหกวะ แต่ว่ามันมีรูปยืนยันนะว่าพวกเขาไปจริงๆเว้ยมันมีรูปบีด้วยบีก็แบบนั่งอยู่ลอยเนี่ย
เออ AI Gen เปล่า2001
หรือว่าพวกเขาไปจริงๆถ่ายรูปแต่ว่าเรื่องราวมากไปกว่านั้นน่ะมันถูกแต่งเติมหรือเปล่าอ่ะ
อืม คือผมคิดว่า มันอาจจะเป็นไปได้เว้ยในมุมผมนะเพราะว่ามันคือช่วงปี 2000 2001มันคือช่วงแบบอินเทอร์เน็ตบูม
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็น ช่วงที่บล็อกเบล็กใดๆมันกำลัง peak ๆอ่ะ
ใช่ มันก็มีทฤษฎีอยู่บ้าง
อืม
เรื่องแรกบอกว่าสัตว์ประหลาด
อ๋อ <laughs> พี่เชื่อนี่ปะผมก็เชื่อนะ
บางคนบอกมันคือเนี่ย skinwalker ในถ้ำ
อ่าที่ผมเคยเล่า skinwalker
ซึ่งแบบ
ทำไมต้อง skinwalker วะ
ไม่รู้แล้วอาจจะเป็นสิ่งที่คนเห็นในยูท่าบ่อยๆป่ะ
อืมเออว่ะก็จริง
แต่แบบ
การแต่ว่า
แล้วไม่ได้อยู่ในนั้นได้ไงถ้ามันไม่มีอะไรกินน่ะ
นั่นดิ กินหินเหรอ ทุบหินมากินเงี้ยเหรอ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันอันดับสองคือเฮ้ยเขามีคนอธิบายในเชิงจิตวิทยาแหละว่า
อืม
บางทีอ่ะเวลาเราอยู่ในที่ที่มันเงียบมากๆอะไรครับ มันไม่แปลกมากนักที่สติเราอ่ะมันจะ ทริกเกอร์กับอะไรง่ายเป็นพิเศษแล้วก็จินตนาการไปเองว่านี่คือเสียงนั่นนี่คือเสียงนี้อ่ะมันเหมือนกับเวลาเรานอนอยู่แล้วเรา
อืม
panic ไปเองว่าข้างๆมีใครมามองเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบนั้นได้เว้ย
อืม
สุดท้ายแล้วเรื่องก็เป็นปริศนาแล้วว่าสุดท้ายทั้งสามคนเป็นยังไง
อืม
ทิ้งเกร็ดไว้นิดหน่อยเราลืมเล่าไปว่าที่บอกว่าเท็ดเอากล้องวิดีโอไปอ่ะเท็ดบอกเท็ดถ่ายไว้เยอะมากเลยนะ
อืม
แต่ว่าตอนที่เขาวิ่งอ่ะมันหล่น
อ
อันนี้ก็เป็นแบบ plot hole นิดหน่อยว่าแบบ
ืม อืม
ไอ้เชี่ย
ถ้ามีวิดีโอคือจบเลยนะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะกลับไปเอาอีกเพราะว่าเขารู้ว่ามันมีอะไรตามมาอะไรเงี้ย
อ่า
สุดท้ายแล้วสิ่งเนี้ยครับเรื่องของเท็ดแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยถูกเล่าขานกันว่านี่คือ creepypasta แรกของโลกใบนี้เว้ย
อ๋อ
นี่คือเรื่องแรกที่แบบเป็น creepypasta ที่แบบ ในช่องนี้อ่ะ
อือฮึอือฮึ
ประมาณนี้สำหรับเราคือมันจริงมากกว่า creepypasta อื่นๆหน่อยเพราะว่า มันมี footage จริงๆ footage เป็นภาพนิ่งจริงๆมันมีการบันทึกข้อมูลจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วในเวลาต่อมามันก็มีชาวเน็ตที่แบบไปตามเจอนะ ว่าถ้ำนี้อยู่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนกันเพราะว่ามันดูอันตรายแหละมันดูเสี่ยงไปหน่อย
อืม
ประมาณนี้ยศของเรา
ก็แสดงว่ามันก็มีเค้าโครงของเรื่องจริงบ้างแหละ
มันมีเค้าโครงเว้ยมันมีเค้าโครง
แต่ว่าเราเองก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องแต่งกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วมันมี
ใช่
สัตว์ประหลาดลึกลับอยู่ในนั้นจริงๆเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลย
คือถ้าแทเป็นนักเล่าเรื่องแล้วว่าแทเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งมาก
อืม
ในการไม่ฟันธงว่า เขาเจออะไรอ่ะ
เออเออ
คือถ้าฟันธงผมเจอสัตว์ประหลาดอ่ะมันง่ายมากที่เรื่องนี้มันถูกดีบังได้เว้ย
ผมว่าเขาเลือกที่จะหนีไปตอนจุดพีคด้วยนะ
ลง landing สวยนะ
landing คือช่วงจุดพีคอ่ะมันทำให้คนแบบ
ใช่
cliff hanging อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เผลอๆปีหน้าเขาจะกลับมาก็ได้นะแบบว่า I'm back everyone แล้วแบบว่าเป็นทฤษฎีคือผมเข้าไปอยู่ในถ้ำมา1วันแต่ว่าเวลาในโลกจริงหายไป 25ปี
เออ 20 ปี ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
เออนี่ก็จะเป็นอีกพล็อตหนึ่ง
สุดท้ายแล้วครับเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างเวลาเราพูดถึงเรื่องเล่าที่ลึกลับอะหรือว่าพวก
ครับ
Urban Legend น่ะ การที่เรื่องเล่ามันมีช่องว่างให้คนได้ แต่งเติมอะไรไปอ่ะคือไม่ฟันธงอ่ะมันมีช่องว่างของปริศนาเยอะ
อืม
หรือบางทีสิ่งเหล่านี้มันทำให้ตำนานมันยังเดินต่อไปได้วะ
อืม
เพราะมันไม่มีข้อสรุปไง การที่ไม่มีข้อสรุปแล้วก็จะเป็นตัวตัดจบเรื่องนั้น ในแง่หนึ่งก็ได้
อืม
ประมาณนี้
พี่กำลังหาความชอบธรรมให้ตัวเองตอนเล่าเรื่องโคเคสอยู่สิ
ครับ
เออแต่ผมว่าก็สนุกดีนะมันดูแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะดีว่าอะไรจริงไม่จริงแต่ว่าเป็นเรื่องที่อย่างที่พี่ธันพูดว่าเขาเล่าเรื่องสนุกมากเขาเรียบเรียงเรื่องมาดี
ใช่ มันมีอันนึงเป็นตำนานเมืองเหมือนกันแต่ว่าไม่เชิงถ้ำมันคือเรื่องที่เป็นอะไรสุสานใต้ฝรั่งเศสได้ปารีสอะ
อ๋อ
คาตาคูม
เออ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 
ที่แบบมีคนแบบไปเจออะไรแปลกๆนั้นเต็มไปหมดเลยก็น่าเล่าเหมือนกัน
ครับอันนั้นก็น่าสนใจนะ
ครับ
นึกถึงไอ้นี่เลยเด็กหัวบุบที่เขาก็เป็น creepypasta ที่แบบ เล่าว่าเจอผี
อันนั้นน่ะมันสำหรับเราคือ
จริงน้อยกว่านี้เยอะ
มันจริงน้อยกว่านี้อ่ะ
เออเออ
ครับประมาณนี้ครับ
ครับผม